เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดไอเทมจากการแลกเชลนะครับ เข้ามาบ่อยมากนะฮะก็เปิดทุกอันเลยนะครับก่อนจะไปเปิดกันนะครับเราจะมาบอกข้อมูลการแลกเชลนี้หน่อยละกันนะครับซึ่งถ้าเกิด แลกเชลแค่50บาทนะครับเราจะได้แค่การ์ด LP Base 100บวก2บวก5กับแคปซูลนะครับมาแค่2ชิ้นนะครับแล้วแต่ถ้าเกิดแลกเชลเก็บไปเรื่อยจนถึง150บาทหรือว่า225เชลนะครับเราจะได้การ์ด Best Player นี่นะครับมี Best Player แต่มีให้ลุ้น World Best กับ World Legend มาด้วยนะครับแล้วก็เงิน30ล้านกับตั๋วหักภาษี 30% นะครับ ซึ่งมันหมดเขตวันที่11นะครับก็ไม่ต้องรีบต้องร้อนกันนะครับก็ เอาเป็นว่าดูคลิปนี้ เพื่อเป็น <laughs> วิทยาทานและกันว่าจะควร แลกเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะก็ไปลุยเลยดีกว่าครับมีให้เปิดแค่2ใบเท่านั้นเองนะฮะ ไม่ขออะไรมากขอแสงม่วงสักตัวหนึ่งจะได้เปล่าขอ50ล้านขึ้นสักตัวหนึ่งอะไม่หวังอะไรมากครับของฟรีนะ ไปเลยครับ ครับโอ้โหลิสไตเนอร์บวก461ล้านเลยนะฮะ ตัวเดียวเอง161ล้านแล้ว สุดยอดสุดยอด นี่ถ้าเกิด World Legend มานี่โอ้โห ลั่นน่ะจริง <laughs> โอเคนี่คือพอใจแล้วครับได้161ล้านมานี่พอใจละอันนี้ก็ ชิวๆไปนะครับ ปาบโอ้โห คนละ feel เลยว่ะ <laughs> กายเมื่อกี้ดีกว่าดิ โอเคก็161ล้านบวกกับ15ล้านเมื่อกี้ก็ประมาณ176ล้านนะครับที่เราสามารถเปิดได้นะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ดูคลิปนี้แล้ว รู้สึกว่าน่าเอาไปแลกเชลก็ไปแลกเชลได้ครับผมว่าโอเคอยู่เหมือนกันครับการแลกเชลก็เหมือนเป็นการได้ไอเทมฟรีมาแล้วก็เราก็เก็บ cash ไว้ซื้อของใหญ่ๆแบบที่มันคุ้มๆเอาละกันนะฮะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แลกเชลแล้วเปิดไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับได้ตัวอะไรก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ละกันนะฮะสั้นๆเท่านี้ละกันเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ใครไลค์ขอให้โชคดี